ภาวะก่อนเบาหวาน คือการตรวจพบน้ำตาลในเลือด ตอนอดอาหารได้มากกว่า หนึ่งร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ หรือตรวจตอนไม่ได้อดอาหาร ได้ค่ามากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ แม้ค่าดังกล่าวยังไม่ถึงเกณฑ์เป็นเบาหวาน แต่ก็มีความเสี่ยงสำคัญ และต้องมีการรักษา ภาวะอ้วนลงพุง คือภาวะที่มีไขมันสะสมรอบเอว และในช่องท้องมากเกินปกติ โดยวัดได้จากมีรอบเอวมากกว่า แปดสิบ เซนติเมตรในผู้หญิง หรือ เก้าสิบ เซนติเมตรในผู้ชาย ทั้งสองภาวะนี้เป็นเรื่องเดียวกัน และยังเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวานในอนาคต ยิ่งน้ำตาลมีค่าสูงมากเกิน หนึ่งร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์มากเท่าไหร่ หรือรอบเอวมากขึ้นเท่าไหร่ ความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวานก็ยิ่งเร็วและมากขึ้นเท่านั้น โดยเฉลี่ยหากไม่รักษาภายใน สิบ ปี สามารถเกิดโรคเบาหวานได้มากกว่าครึ่ง นอกจากนี้ ภาวะก่อนเบาหวาน หรือภาวะอ้วนลงพุง ยังเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรค เช่น โรคสมองเสื่อม โรคนอนกรน โรคหัวใจ โรคไต มากกว่าคนปกติประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ การลดน้ำหนักประมาณ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยการควบคุมอาหารและการออกกำลังกาย สามารถรักษาภาวะนี้ให้หายได้ กลไกการอ้วนในภาวะอ้วนลงพุง หรือภาวะก่อนเบาหวาน การกินอาหารประเภทน้ำตาลและแป้ง เช่น ข้าว ขนมปัง รวมทั้งผักประเภทหัว เช่น เผือก มัน ข้าวโพด จะถูกย่อยเป็นน้ำตาล มีผลทำให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้น โดยร่างกายมีกลไกการเก็บน้ำตาลออกจากในเลือด เพื่อป้องกันอันตรายจากน้ำตาลในเลือดสูง เราจึงยังไม่เป็นโรคเบาหวาน แต่หากน้ำตาลที่ถูกเก็บออกจากเลือด จะถูกนำไปสะสมในชั้นไขมันรอบเอว ในช่องท้อง รอบแขน ขา ตับ เราจึงอ้วนขึ้น นานไป ร่างกายไม่สามารถนำน้ำตาลส่วนเกินในเลือดไปเก็บได้ จึงทำให้น้ำตาลล้นออกมาในเลือด ทำให้เกิดโรคเบาหวาน นอกจากนี้ ระหว่างที่น้ำตาลในเลือดกำลังถูกเอาไปเก็บสะสม จะทำให้ร่างกายไม่สามารถเผาผลาญไขมันรอบพุงออกมาใช้ ดังนั้นการกินจุกจิกตลอดเวลา จะทำให้ร่างกายต้องคอยเก็บน้ำตาลออกจากกระแสเลือด ไปเก็บในชั้นไขมัน ทำให้ไม่มีช่วงเวลาให้มีการเผาผลาญไขมันออกมาใช้ วิธีการลดไขมันรอบพุง ลดน้ำหนักหรือภาวะก่อนเบาหวานจึงเป็นเรื่องเดียวกันและทำได้ดังนี้ หนึ่ง งดน้ำตาลทุกรูปแบบ งดขนม ผลไม้หวานจัด รวมทั้งเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลและแอลกอฮอล์ สอง ลดปริมาณข้าว แป้ง รวมทั้งผักกินหัว เช่น เผือก มัน ต่อมื้อลง เช่น ลดลงครึ่งหนึ่งจากปกติ สามารถกินอาหารหมู่อื่น เช่น กลุ่มไข่ เนื้อสัตว์ ถั่ว มาทดแทนเพิ่มขึ้น เพื่อให้อิ่มพอประมาณ ไม่หิวโหยจนทรมานเกินไป สาม ห้ามกินจุบจิบนอกมื้ออาหารเด็ดขาด เพราะช่วงเวลาที่ไม่ได้กินอาหาร เป็นช่วงเวลาของการเผาผลาญไขมันรอบเอว สี่ เว้นให้มีช่วงที่ไม่ได้กินอาหาร ระหว่างวันให้นานขึ้น เช่น งดอาหารหลังห้าโมงเย็นจนถึงเช้า เพื่อเพิ่มช่วงเวลาของการเผาผลาญ แต่ยังสามารถดื่มน้ำ หรือเครื่องดื่มที่ไม่มีน้ำตาลได้ ห้า เพิ่มการออกกำลังกายให้ถึงเป้าหมาย เพื่อเพิ่มกล้ามเนื้อและการเผาผลาญ ออกกำลังกายถึงเป้าหมายคือ หนึ่ง นานพอ คืออย่างน้อยวันละ สามสิบ นาที และได้อย่างน้อย ห้า วันต่อสัปดาห์ สอง หนักพอ คือหลังออกกำลังกาย มีความรู้สึกต้องออกแรงในการพูดมากกว่าการพูดปกติ หก ติดตามน้ำตาลอย่างน้อยอีก หก เดือนหลังปรับพฤติกรรม เมื่อน้ำหนักหรือรอบเอวลดลง คือการปรับพฤติกรรมได้อย่างถูกทาง ยืดหยุ่นการกินได้บ้าง แต่ต้องไม่ปล่อยให้มีไขมันรอบเอวเพิ่มขึ้นกว่าเดิม โรคที่เกิดจากการกิน พึงแก้ไขได้ด้วยการกิน ไม่ใช่แก้ไขด้วยการกินยา เราจะเลือกเป็นโรคแล้วกินยา หรืออยากอยู่แบบสุขอุรา ด้วยการคุมอาหารและออกกำลังกาย